สวัสดีครับอยู่กับผมวันนี้ช่องกินเที่ยวหนุ่มไทบ้านครับเดี๋ยวผมจะมาทำต้มยำปลาหมึกกับปลาฮามาจิครับ เป็นสุดยอดต้มยำครับวันนี้เป็นต้มยำทะเลครับ นี่แหละครับวัตถุดิบของเราครับ มีปลาหมึกนี่ครับปลาหมึกสดๆครับปลาฮามาจิครับสดๆดูที่สีสันได้นะครับสดมาก ตะไคร้ครับ พริกครับพริก2พริกเลยใครชอบเผ็ดครับชอบเผ็ดใส่เผ็ดครับ มีมะนาวครับมะนาวยังไม่ได้นี่ครับ มะนาวมา นี่ครับมะนาว นี่แหละครับจะทำต้มยำทะเลครับสูตรเด็ดครับ ปลาหมึกบวกฮามาจิครับเดี๋ยวรอ ติดตามนะครับเดี๋ยวผมจะหั่นปลาหมึกแล้ว ตอนนี้เราก็จะมาหั่นปลาหมึกออกก่อนนะครับเราจะหั่นเป็นแว่นๆเลยนะครับ นี่ครับโอ้ยหัวใหญ่มากครับ ตรงไส้กลางมันก็จะมีอะไรแบบนี้นะครับเราก็เอาออกก่อน เราไม่เอาออกครับมันจะได้มันตอนแรกก็จะเอาออกแล้วมันก็จะเป็นไข่มันพวกนี้สามารถใส่ได้นะครับกินได้ครับ นี่ หั่นให้หมดเลย ตอนเราหั่นปลาหมึกเสร็จนะครับจะมีไข่ปลาหมึกด้วยครับนี่ ไข่ใหญ่มากเลยอุ้ย บึ้มๆเลยครับ เราก็จะมาหั่นปลาฮามาจิครับเราจะหั่นเป็นเต๋าครับ ไม่ต้องใหญ่มากครับ ซึ่งปลาเนี่ยมันจะเป็นปลาที่สุกง่ายมากเลยนะครับ หั่นเป็นลูกเต๋าครับ ต้มยำทะเลที่สุดยอดมากครับวันนี้ ถามว่าหนังกินได้ไหมกินได้ครับกินได้ ถ้าไปทำต้มยำเรากินได้ครับ แต่ผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ครับ ประมาณนี้นะครับหั่นลูกเต๋าสวยๆประมาณนี้นะครับ นี่ครับหั่นออกมาก็จะเป็นประมาณนี้อู้น่ากินมากเลยครับผม ดูครับ สีสัน เราก็มาต้มน้ำซุปกันครับคราวนี้นี่ ก็จะใส่เกลือลงไปนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะครับ ใส่เพื่อความนัว เราก็รอให้มันเดือดครับ แต่ตอนนี้เราจะใส่พวก ตะไคร้ครับ ตะไคร้ใบมะกรูดข่าครับ นี่พริกแห้งลงไปอีกสักนิดนึงเติมสีสันไปเลยครับ พอมันเดือดเราค่อยจะมาใส่พวก ปลาลงไปครับ อ่ะนี่รอสูตรเด็ดครับ อ่ะมาลองเดือดครับ เอาครับพอน้ำเดือดได้ที่แล้วครับเราก็จะใส่พวกปลาหมึก อะไรลงไปเลยนะครับปลาฮามาจิครับ ฮามาจิลงไปก่อน ไปลงไปลงไป ใส่ปลาหมึกครับใหญ่ๆลงไป ปลาหมึกนี่เป็นหนวดลงไปเลยครับ ตัวครับตามด้วยตัว เราก็จะรอให้มันเดือดอีกนะครับ เติมด้วยสีสันนะ มะเขือเทศลงไปพริกลงไปครับนี่ผักชีครับใส่ลงไปอีกครับ นี่ พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาเด้อบาดนี่หน้าตา นี่แหละครับ นี่ครับเอ้ยบุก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 ปลาหมึกครับผม ตอนใหญ่ๆครับ ปลาฮามาจิ ซิมจะค่ำกันพี่น้อง ตอนนี้ว่าบานนี่มันก็มีแต่ตอนใหญ่ๆเลย นี่ครับ ซิมให้เบิ่งเลยครับ สุดยอดเลยครับ นะครับ ฝากไว้ด้วยครับเด้อ ฝากติดตามนะครับของแซ่บครับ